ที่พื้นที่แปลงเกษตรกลุ่มเกษตรกรบ้านยอดชาติ ตำบลยอดชาติ อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำคณะข้าราชการเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานเกี่ยวข้อง และผู้นำชุมชนท้องถิ่น มอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน สปก. 4-01 บัตรดินดี และปัจจัยการผลิตแก่พี่น้องเกษตรกร ณ บ้านยอดชาติ หมู่ที่ 2 ตำบลยอดชาติ อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม พร้อมกล่าวว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีเป้าหมายในการปรับเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น จากการปรับเปลี่ยนการผลิต ซึ่งในพื้นที่นี้ไม่มีความเหมาะสมในการปลูกข้าว ทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยว ผลผลิตข้าวต่ำ ต้นทุนการผลิตสูง และเกษตรกรมีความสนใจทำการเกษตรแบบผสมผสาน จึงวางเป้าหมายดำเนินการในปีงบประมาณ 2563 ไว้จำนวน 5 แปลง พื้นที่รวม 2,500 ไร่ เกษตรกรร่วมโครงการแล้ว 133 ราย โดยในพื้นที่ตำบลยอดชาติ อำเภอวังยาง มีเป้าหมายดำเนินการจำนวน 500 ไร่ เกษตรกรร่วมโครงการ 34 ราย ในส่วนของพื้นที่จังหวัดนครพนม ปัจจุบันมีการจัดที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินไปแล้วจำนวนกว่า 20,000 ราย รวมกว่า 25,000 แปลง เนื้อที่กว่า 340,000 ไร่ นอกจากนี้ยังได้เดินหน้าตรวจสอบปัญหาการรุกล้ำที่ดินของนายทุนทั่วประเทศ เพื่อยึดคืนมาให้กับเกษตรกรได้ใช้ประโยชน์
ในส่วนของการจัดสรรที่ดินให้เกษตรกรได้เข้าทำกิน ในรูปแบบของสปก. 4-01 นะครับของสำนักงานปฏิรูปที่ดินและเกษตรกรรมเราเดินหน้า นะครับณเวลานี้ 72 จังหวัดที่เดินหน้านะครับทั้ง 72 จังหวัดนะครับเราจะพยายามที่จะ มอบสิทธิการเข้าประโยชน์ทำประโยชน์ของพี่น้องชาว เกษตรกรนะครับให้มันทั่วถึงและให้มันเร็วที่สุด ส่วนแปลงไหนที่เป็นกลุ่มของนายทุนที่ครอบครองโดยผิดกฎหมายเรามีหลักของเราอยู่แล้วคือยึดคืนและนำไปจัดสรรให้กับชาวบ้าน แปลงใดที่สัมปทานแปลงใหญ่ๆหมด สัมปทานเราก็จะยึดคืนเช่นเดียวกันจัดสรรให้ชาวบ้าน ขณะเดียวกันกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยนะครับก็จะต้อง รับภารกิจในการที่จะจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับเพื่อปรับเปลี่ยนให้กับพี่น้องเกษตรกร มาทำการเกษตรที่อิงเชิงวิชาการบ้างโดยหลักของกรมพัฒนาที่ดินเรามีอยู่แล้วว่าเราจะปรับรูปแบบแปลงนาหรือแปลงพืช ไร่พืชสวนยังไงที่ให้มีผลผลิตนะครับได้ดีแล้วก็ต้นทุนต่ำอันนี้เป็นเรื่องที่กรมพัฒนาที่ดินต้องทำให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อไป
ด้านนายปรีชานาสมรูปอายุ 52 ปี ประธานกลุ่มเกษตรกรตำบลยอดชาติ อำเภอวังยาง ที่เข้าร่วมในโครงการปรับเปลี่ยนการผลิตในพื้นที่ไม่เหมาะสม Zoning by Agri-Map เปิดเผยว่าหลังได้รับการจัดสรรที่ดินทำกิน และได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากหน่วยงานภาครัฐเข้ามาดูแล พัฒนาอาชีพการเกษตร ทำเกษตรแบบผสมผสานในช่วงปีที่ผ่านมา ทำให้กลุ่มเกษตรกรได้รับความรู้ทั้งการบริหารจัดการอาชีพการเกษตร การดูแลปรับสภาพดิน การลดต้นทุน การผลิตปุ๋ยชีวภาพ ใช้เพื่อการเกษตร ทำให้เกษตรกรในกลุ่มมีความมั่นใจเกี่ยวกับอาชีพการเกษตร ซึ่งในฤดูกาลเพาะปลูกปีแรก เชื่อว่าจะสามารถสร้างรายได้ดีกว่าที่เคยเป็นอยู่ ทำให้สามารถเพิ่มผลผลิตการเกษตรได้เป็นอย่างดี จึงฝากขอบคุณไปยังรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อยากให้มีการส่งเสริมต่อเนื่อง และขยายไปทุกชุมชนหมู่บ้าน มั่นใจว่าจะส่งผลดีต่อความเป็นอยู่ของเกษตรกรอย่างแน่นอน
น้ำตาไหลเลย ไม่นึกว่า ท่านรัฐมนตรีช่วยจะ มาถึงตรงนี้ เพราะว่าเราอยู่อย่างนี้คิดว่าไม่มีโอกาสได้ไปอยู่ใกล้ท่านแล้วเนาะท่านมาเยี่ยมถึงพื้นที่แล้วก็ยังลงไปในพื้นที่ใช่ป่ะครับ ก็ จากใจครับ ในนามกลุ่ม หรือว่าส่วนตัวคือรู้สึก ดีขึ้นกับชีวิต แล้วก็มีกำลังใจที่จะทำต่อไป ครับ อยากฝากถึงรัฐบาลอยากให้ต่อยอดไม่อยากให้หยุด ครับ อยากให้ดูแลเกษตรกรทุกกลุ่ม คนที่ได้รับโอกาสอย่างกลุ่มผมเนี่ยดีใจทุกคนแล้วคนที่เขาอยากเข้าร่วมโครงการ อยากเข้ามาในกลุ่มผมนี่ก็เยอะ แต่ท่านก็รับปากแล้วว่า ยิ่งเยอะยิ่งดี ครับ ท่านจะช่วยเหลือครับ